สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะ ของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นสถานะคนที่มีคู่แล้วนะคะ ใครโสดนะคะ อาจารย์ทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดี๋ยวต้องรออีกนิดนึงนะคะ จริงๆ ตอนแรกอาจารย์อยากจะทำให้ทุกราศีเลยนะคะ แต่ว่าไม่ทันต้องไปต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอทำเป็นชาวธาตุนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ดวงความรักของคุณในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูก็อยู่ภายใต้ชื่อคลิปนี้เช่นกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ น้องฟินนี่ <laughs> ฟินนี่มาเข้ากล้องเฉยเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยว ย้ายได้ไหมเนี่ย อ่า โอเค มาดูพลังงานแรกนะคะ Needles นะคะ อื้อหือ มันเป็นเข็มนะคะ A sincere wish will be guarantee นะคะ guarantee เอ่อ เหมือนกับว่า ความปรารถนาอะไรบางอย่างนะคะ ที่ชาวธาตุไฟนะคะ ได้ เหมือนกับว่าปรารถนาในสิ่งที่ที่เป็นความจริงใจ เป็นความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ กำลังจะ ได้รับ นะคะ การเขาเรียกว่าอะไรดีอะ การทำให้คุณมั่นใจนะคะ หรือถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานี้นะคะ มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสงสัย ที่ทำให้คุณเหมือนกับว่า เหมือนมีอะไรที่สะกิดใจอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แต่คุณจะได้รับคำตอบที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค หายสงสัย หายข้องใจ หายหวาดระแวงนะคะ นะ เพราะว่าความซินเซียความจริงใจนะคะ จากคนรักของคุณเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันเป็นพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไว้ใจเขาได้นะคะ พลังงานใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ของน้องสับปะรดนะคะ Pineapple นะคะ Reconciliation นะคะ มันเป็นพลังงานของ ของคนที่ที่เป็นคู่กันนะคะ หรือบางทีเป็นความรัก นะคะ ความรักครั้งเก่า ความรักที่เก่ามาแล้วนะคะ ที่อาจจะงอนกันไม่พูดไม่จาห่างหายจากกันไปยังไงก็ได้กลับมานะคะ กลับมาคืนดีกันนะคะ หรือคนที่คุณคบอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่เป็นคู่แท้ของคุณในอดีตชาติที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง มีความรู้สึกผูกพัน มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ ที่มันหาคำตอบไม่ได้นะคะ ที่มันแปลกนะคะ เหมือนบางทีเราก็คุ้นเคยกับเขาอย่างประหลาด ทั้งๆที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนก็ได้นะคะ พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ Affair with your family นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟนะคะ คุณคิดขยับขยายอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับครอบครัวของคุณนะคะ บางคนอาจจะคิดในเรื่องของการ สร้างครอบครัว บางคนอาจจะคิดในเรื่องของการขยับขยายนะคะ ถ้าครอบครัวของคุณใหญ่ขึ้นนะคะ มีลูกมีอะไรบางทีอาจจะเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ ที่ได้เพิ่มความมั่นคงอะไรบางอย่างนะคะ เพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างตัวคุณแล้วก็สมาชิกในครอบครัวร่วมด้วยนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่าได้กลับมาอยู่กับครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่มากขึ้นก็ได้นะคะ ครอบครัวขยายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าชาวธาตุไฟ คุณอาจจะได้แต่งงานไปอยู่กับ บ้านของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ไปอยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ มาลุ้นกันต่อนะคะ กับอีก หนึ่งชุดนะคะ ฟินี่หลับแล้วนะคะคุณผู้ชม น้องมาแบบน้องไม่ได้ยุ่งเลย น้องมาเพื่อหลับนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องออกนะคะ เดี๋ยวตอนดูไพ่ทาโร่นะคะ มีไพ่ของ Stay Optimistic about your love life นะคะ Religious Factors โอ้ <laughs> ใครต้องไปอยู่กับครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งที่อาจจะต่างเชื้อชาติต่างศาสนากันหรือเปล่าเนี่ย ชาวธาตุไฟ Children นะคะ โอ้ เป็นช่วงเวลาขยับขยายจริงๆนะคะ ใครจะมีลูกหรือเปล่าในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานก็ขึ้นมาดี แหม วางนิดวางหน่อย โอ้โห เอากลัวลูกแก้วอีก <laughs> ค่ะ คือฟินนี่เขาจะขี้กลัวนะคะ เขาเป็นแมวจรมาก่อนนะคะ แล้วตอนที่รับเขามาเลี้ยงคือเขาแทบไม่มีขนเลยเป็นแมวแบบ เออเหมือนกอลัมอ่ะ เขาเป็นแมวอะไรนะ แมวแบบ แมวไม่มีขนนะ แมวสฟิงค์หรือแมวอะไรอ่ะนะคะ แต่ว่าพอรักษาโรคเชื้อราที่เขาเป็นหายแล้วขนก็ขึ้นมาจนแบบสวยเลยงงเลยนะคะ เหมือนกับคนละตัวเลย <laughs> นะคะ แล้วก็ลูกแก้วอันนี้อาจารย์เพิ่งได้มาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะ ก็แกะออกมาแล้วเขาก็เพิ่งมาเห็น <laughs> เพิ่งมาสังเกต สะดุ้งเลยนะคะ อารมณ์แบบน้องแมว ขี้กลัวนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ ให้บอกว่า stay optimistic about your love life นะคะ เหมือนกับว่า ให้คิดบวกไว้ก่อนกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะต้องเจอนะคะ หรือความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติศาสนานะคะ ความแตกต่างในเรื่องของอะไรบางอย่างที่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับครอบครัวของเขา หรือเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับคนรักของเรา ให้เข้ากับครอบครัวของเราก็ได้นะคะ นะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย มีในเรื่องของลูกเล็กๆน่ารักนะคะ ที่ต้องปรับตัวที่ต้องแบบ มีความเป็นพ่อเป็นแม่ที่อบอุ่นมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ จะได้เข้าไปใกล้ชิดนะคะ กับครอบครัวของอีกฝั่งหนึ่งมากขึ้นนะคะ หรือเป็นการสร้างขยายครอบครัวของคุณให้มีความมั่นคงมากขึ้น หรือบางคนอาจจะเหมือนกับว่า เรียนรู้อะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้ เอ่อ ได้มีความก้าวหน้าในความสัมพันธ์นี้ บางคนนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าคนรักเป็นสมมติเป็นสมมตินะคะ สมมติเป็นชาวอิสลาม คุณอาจจะต้องไปเข้าทางศาสนาของเขานะคะ มีการปรับตัวอะไรบางอย่างเพื่อ ทำให้คุณได้รับการยอมรับในความรักครั้งนี้ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับ เรื่องราวจากไพ่ทาโร่ ลุ้นกันนะคะชาวธาตุไฟ มีไพ่ของ The Moon ขึ้นมา เหมือนคุณต้องเจอกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้รู้สึก คับข้องใจรู้สึกเศร้าๆนะคะ เอาเอาตัวแม่ไปตัวลูกมาอีกนะคะ มัฟฟิน มีไพ่ของ Judgment นะคะ <laughs> หลบให้ด้วย <laughs> น้องหลบให้นะคะ เอา มัฟฟินรู้มุมกล้อง อ่า ลูก เออแม่ขาวใช่ไหมลูก ลูกดำ <laughs> ลูกไม่มือสีไม่เหมือนกันสักตัวหนึ่งนะคะ มีไพ่ของ The Moon นะคะ Judgment แล้วก็มีไพ่ของห้าดาบ อืม เดี๋ยวอาจารย์ขอดูอีกนิดนึงนะคะ มีไพ่ของเก้าดาบ ชาวธาตุไฟ <laughs> อาจารย์ไม่ได้แกล้งนะเนี่ย ดาบมาเยอะเลยนะคะ สิบสี่ดาบเข้าไปแล้ว มีไพ่เอ่อพลังงานคุณนะคะ อัศวินไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีไพ่ของราชาถ้วยนะคะ อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่เป็นคู่ของคุณนะคะ อ๋อคุณได้ Lovers นะคะ ไพ่ความรักก็มา แล้วก็ราชินีเหรียญนะคะ เหมือนความรักของชาวธาตุไฟนะ จะรู้สึกว่า มัน มันเป็นเรื่องราวที่อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุ ในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่เหมือนกับมันเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยต้อง ต้องอดทน ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับเขานะคะ แต่ความเป็น judgment น่ะ เหมือนคุณเชื่อในโชคชะตาก็ได้นะคะว่าเนี่ยคุณได้เจอกับเขาแล้วได้มาเป็นคนรักได้มาเป็นแฟนกันน่ะนะคะ คุณมีความรักนะคะ ความเป็น lover หรือเขารักนะคะ แล้วก็เอ็นดูคุณมากๆนะคะ ชาวธาตุไฟหรือว่าคุณรักแล้วก็เอ็นดูเขามากๆก็ได้นะคะ ความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยเหมือนกับ มันผ่านปัญหาอุปสรรคอะไร มามากมายหลายอย่างแล้วนะคะ แล้วตอนนี้มันก็ยังมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันยังค้างอยู่นะคะ ที่ทำให้คุณกุ้มอกกุ้มใจนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูนะคะว่าห้าดาบนะคะ ห้าดาบกับเก้าดาบตรงนี้มันหมายถึงปัญหาอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้างนะคะ ชาริออตนะคะ ความแตกต่างในเรื่องของ เชื้อชาติศาสนาลักษณะนิสัยใจคอนะคะ มีไพ่ของ ราชาไม้เท้า หรือคุณกับเขาชาริออตกับราชาไม้เท้าอีโก้สูงด้วยกันทั้งคู่ นะคะ กลายเป็นว่า อะไรที่เหมือนกันกับเป็นปัญหาก็ได้นะคะ เช่นอีโก้สูง เช่นมีความเป็นผู้นำสูงเหมือนกันนะคะ อืม ทำให้เกิดความขัดแย้งกันบ่อยๆก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ห้าดาบกับเก้าดาบ เป็นอะไรได้อีกไหม มีไพ่ของแฮงแมน สองไม้เท้านะคะ สิบดาบ อืม เหมือนกับว่า ปัญหาอุปสรรคบางอย่างนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าการรอคอยนะคะ การรอคอยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ มันเป็นอะไรที่บางคู่นะคะ อาจารย์รู้สึกว่า มันมีความกังวลอะไรบางอย่างนะคะ ถึง การที่จะต้องห่างกันนะคะ การที่จะต้องแบบว่า ไกลกันพัดพรากอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ปัญหาตรงนี้ที่มันที่มันเกิดขึ้นนะคะ อืม หรือไม่อยากให้ อุปสรรคอะไรบางอย่างที่ห่างไกลกันนะคะ หรือต้องรอคอยกัน มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยต้องจบลงนะคะ นี่คือความกังวลนะคะ ของคุณก็ได้นะคะ เพราะนั้นคุณก็เลยต้องพยายามอดทนนะคะ กับปัญหาต่างๆที่เข้ามา เพราะว่าคุณรักเขามากนะคะ อืม หรือว่าเขาเข้ามาแล้ว เขาก็ช่วยคุณให้ ราชินีเหรียญนะคะ ช่วยคุณแบบว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ หรือเข้ามาแล้ว เข้ามาช่วยทำให้คุณมีธุรกิจอะไรบางอย่างของคุณเองนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยดูแลคุณดีมากๆก็ได้นะคะ กับคนคนนี้คุณก็เลยไม่อยากที่จะเสียเขาไปนะคะ ไม่อยากให้มีปัญหาอะไรที่มันกระทบกระเทือนถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มีไพ่ของหนึ่งไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของห้าเหรียญนะคะ แล้วก็ อัศวินเหรียญค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ มีไพ่ของหนึ่งดาบนะคะ แปดดาบ แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ น้องฟีฟ่า นั่นนั่นนั่นเริ่มเลยที่ อ่า โอเค ขอพื้นที่คืนนะคะ อ่า โอเค เหมือนกับในช่วงเวลานี้นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ กับห้าเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยกำลังจะต้องตัดสินใจนะคะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งดาบ ตัดสินใจอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะกลัว คุณอาจจะกังวลกับมันก็ได้นะคะ บางคนเหมือนกับว่าอาจจะต้องตัดสินใจนะคะ ที่จะต้องไปอยู่กับครอบครัวของเขาแล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะต้องตัดสินใจที่ เอ่อ จะต้องทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ ร่วมกันกับ ร่วมกันกับเขา ครอบครัวของเขา หรืออะไรบางอย่างที่คุณแบบว่า เอ่อ แอบกังวลก็ได้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมานะคะ หรือบางคนได้เริ่มทำไปแล้ว แล้วก็มันก็ยังมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเนี่ยนะคะ รู้สึกว่า มัน มันพูดไม่ได้นะคะ มันพูดไม่ได้ มันน้ำท่วมปากมากๆนะคะ ความเป็นห้าเหรียญ หรือบางทีอะไรบางอย่างที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่คนรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ใจในความรู้สึกของคุณ ซึ่งคุณก็เลยต้องพยายามจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เพราะนั้นความรู้สึกของคุณในช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นอะไรที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยนะคะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งเหรียญ หนึ่งดาบนะคะ ที่คุณจะต้องแบบกัดฟันต่อสู้นะคะ เพื่อให้ความรักในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันสามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มันมาอะไรกันนักเนี่ย อืม นะ รู้ด้วยว่าห้ามเหยียบ <laughs> ถอย โอ้ย พี่น้องคู่นี้นะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ มีไพ่ของเก้าเหรียญค่ะ มีไพ่ของราชาเหรียญ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็แปดไม้เท้าค่ะ สามดาบนะคะ แล้วก็ The Sun ค่ะ <laughs> มาฟิน มีไพ่ของแปดเหรียญค่ะ น้องสนใจมากเลยนะคะ สงสัยน้องจะอยากเป็นแม่หมอนะคะ ใช่ไหม มาฟินอยากเป็นแม่หมอแล้วเปล่าคะ มาฟิน <laughs> สรุปแล้วนะคะ ความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ที่คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะต้องเจอด้วยกันนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะคะ นะ แล้วตอนเนี้ยเก้าเหรียญนะคะ เรื่องของการเงินเรื่องของอะไรบางอย่างในความรักของคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ความเป็นเก้าเหรียญนะคะ หรือปัญหาอะไรบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ กับ ความขัดแย้งของคนใกล้ชิดนะคะ กับคนในครอบครัวของเขา กับเพื่อนของเขานะคะ ตอนนี้มันกำลังเหมือนกับว่าได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ สิ่งที่คุณอดทน สิ่งที่คุณพยายามแบบว่า รอคอยนะคะ <laughs> แปดไม้เท้าตอนนี้คุณกำลังได้รับนะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ คุณอาจจะเข้าไปในครอบครัวนั้นแล้วเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นะคะ ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความขยัน ด้วยความเหมือนกับว่าพิสูจน์ตัวเองของคุณแล้วนะคะ มันทำให้คุณได้รับการยอมรับนะคะ ในครอบครัวนะคะ หรือเขาได้ได้รับการยอมรับในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ ปัญหาต่างๆมันกำลังจะผ่านพ้นเพราะว่า The Sun เข้ามาแล้วนะคะ หรือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้มันมี แรงกดดันอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จนะคะ ครอบครัวของคุณ ครอบครัวของเขาอะไรบางอย่างที่ไม่ยอมรับ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเหมือนกับว่าดูไม่มีอนาคตหรืออะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้คุณกับคนรักเนี่ยเหมือนกับฝ่าปัญหาฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันจน The Sun นะคะ พิสูจน์ตัวเองได้แล้วนะคะ ว่าเหมาะสมที่จะเป็นคู่กัน พิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าคุณสองคนเนี่ยไปกันรอด พิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่า คุณสองคนเนี่ยนะคะ สามารถสร้างนะคะ สร้างความรัก สร้างสิ่งดีๆร่วมกันจนเป็นแบบคู่ที่ประสบความสำเร็จแล้วน่าชื่นชมมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรต่างๆในช่วงเวลาเนี้ยมันกำลังได้รับ ปาฏิหาริย์ดีๆที่มีเข้ามานะคะ ที่ทำให้ ความรักของคุณกับคนรักเนี่ยได้มั่นคงนะคะ หรือว่า The Sun ขึ้นมาแล้วนะคะ ผ่าปัญหาการไม่ยอมรับนะคะ หรือปัญหาอะไรต่างๆ ม่านประเพณีอะไรต่างๆนะคะ จนได้รับการยอมรับได้รับการอนุมัติให้แต่งงานกันแล้วนะคะ แปดเหรียญ Empress นะคะ คุณจะได้รับคนที่เหมาะสมนะคะ มา นั่งนะคะเป็น Empress นะคะ เป็นจักรพรรดินีคู่กับคุณแล้วนะคะ ที่เป็น Emperor นะคะ หรือเขาเป็น Emperor ของคุณ คุณเป็น Empress ของเขาก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง <laughs> ไม่ดูทำ เอ็นดูน้องนะคะ เขานิ่งแล้วเขาเงียบมาก แต่ว่าจริงๆในห้องนี้ มีแมวทั้งหมด ห้าตัวนะคะ ตัวแม่แม่หนึ่งลูกสี่นะคะ ป้าป่าเฟลลี่อยู่ข้างนอก อ่า นะ เพราะนั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่สิ่งดีๆเริ่มปรากฏแล้วนะคะ The Sun ที่เข้ามาแล้วนะคะ ปัญหาต่างๆกำลังผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟความรักของคุณกับเขาจะได้สมหวังนะคะ หรือผ่านปัญหาอะไรบางอย่างจนได้กลับมาดีต่อกันนะคะ ยิ่งกว่าเดิมก็ได้ อ่า ไหนดูพลังงานของ ของตัวคนรักของคุณก่อนนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไร จะ take action อะไรไหมนะคะ หรือเขาได้ take action อะไรในเดือนกรกฎาคมนะคะ มีไพ่ของเจ็ดไม้เท้า แล้วก็เด็กถือดาบค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ คนคนนี้กลุ่มมิถุนตุล มีไพ่ของหนึ่งไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของหกไม้เท้านะคะ หนึ่งดาบ Tower นะคะ แล้วก็ราชาเหรียญค่ะ โอ้ จบด้วยความปังความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เพราะนั้น ตัวของคนรักของคุณเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าเจ็ดไม้เท้าเขาพยายามเพื่อคุณมากๆนะคะ เขายืนยันนะคะ ถ้าความรักของคุณเนี่ยอาจจะถูกกีดกันก่อนหน้านี้นะคะ เกิดถูกไม่ยอมรับแต่เขายืนยันที่เขาจะคบกับคุณต่อไปนะคะ ความเป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ อุปสรรคต่างๆที่มันมีเข้ามานะคะ ตอนนี้มันเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ เขาต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณนะคะ เอามาจามแถวนี้อีก หกไม้เท้านะคะ อืม หรือช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้นะคะ อะไรที่เคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะ Tower หนึ่งดาบ เขาตัดสินใจที่จะ แก้ไขปัญหาอย่างเข้มแข็งอย่างมั่นคงมากๆนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ เหมือนช่วงเวลานี้นะคะ เขาสามารถที่แก้ไขปัญหาต่างๆได้แล้ว แล้วเขาก็อยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ความเป็นราชาเหรียญนะคะ อาจจะเป็นสายเปย์นะคะ ตัวพ่อตัวแม่ที่เข้ามาทำให้ ตัวของชาวธาตุไฟนะคะ สามารถที่จะได้ต่อยอดกับความสำเร็จอะไรบางอย่างเพิ่มเติมในชีวิตก็ได้นะคะ อืม เหมือนหลังจากผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วนะคะ คุณกับเขาเนี่ยจะได้มีการ สร้างชีวิตใหม่ร่วมกันนะคะ หรือมีธุรกิจมีอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ที่มีชีวิตที่มั่นคงแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ เหมือนเขาก็พร้อมที่จะเปย์คุณมากๆนะคะ ชาวธาตุไฟ อืม อ่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะ แล้วฝั่งของคุณจะเป็นอย่างไร เราว่าคุณรักเขามากเลยนะคะ มีไพ่ของสามไม้เท้านะคะ เหมือนคุณอดทนเพื่อเขานะคะ หรือบางคนรอคอยเพื่อเขา มีไพ่ของ Hermit เหมือนลึกๆอ่ะคุณรู้ว่าเขาเป็นคนที่แสนดีสำหรับคุณมากๆนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีความพูดหวานๆ แต่ใช้การกระทำเป็นการพิสูจน์ตัวตนของเขาก็ได้นะคะ มีไพ่ของแปดดาบ เหมือนชาวธาตุไฟคุณต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่แปดดาบอ่ะ คุณไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอมาก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าสุดท้าย justice นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยคุณต้องเจอกับอคติอะไรบางอย่างจากคนในครอบครัวของเขาหรือว่า สังคมเชื้อชาติศาสนาอะไรบางอย่างในฝั่งของเขาเนี่ยนะคะ ในที่สุด justice คุณจะได้รับการยอมรับนะคะ เพราะว่าคุณพยายามทำทุกอย่างนะคะ เพื่อพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ให้รู้ว่าคุณมีค่าคู่ควรกับคนคนนี้นะคะ ไพ่ของสามดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ High Priest นะคะ มีไพ่พระขึ้นมา อืม เหมือนกับก่อนหน้านี้ถ้าใครที่เคยเข้าใจคุณผิดนะคะ หรือใครที่เคยไม่ชอบหน้าเรามีอคติกับเราอะ แต่คุณจะใช้ความดีของคุณเนี่ย เอาชนะใจของเขาได้นะคะ สรุปแล้วนะคะ ความเป็นคนที่ มีรักแท้นะคะ ขึ้นต้นด้วย lovers แล้วก็จบด้วยไพ่ของพระนะคะ อดทนนะคะ สู้ทนทุกอย่างของชาวธาตุไฟนะคะ มันเป็นสิ่งพิสูจน์นะคะ ความรักของคุณ แล้วก็ทำให้คุณได้รับการยอมรับนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็ผ่านพ้นไปได้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับคุณแล้วนะคะ ที่ความรักจะได้สมหวังนะคะ อืม ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ